มีความสมหวังต่างๆนั้นเมื่อเรามีอะไรลงไปแล้วนะเราอย่าไปคิด ให้เต็ม 100% ให้แบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อน 50-50 ไปก่อน แต่เราสำหรับเราผู้เป็นแม่พยายามทำดีที่สุด คือหน้าที่เป็นแม่ทำอย่างไรเราต้องทำอย่างนั้น ให้เต็มที่ก็แล้วกัน หรือเราเป็นเมียเขาเราก็ทำหน้าที่เป็นเมียให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องตามมาเป็นเมียเป็นยังไงต้องทำตามนั้น แต่อย่าหวังอะไรมันสมหวังเป็น 100% จะมีผัวก็เอาสัก50ลูกเอาสัก50นี่ แต่เรามีอะไรเกิดขึ้นเราต้องเตรียมรับอย่างไร อาจจะเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้ได้ในวันใดวันหนึ่ง นี่เขาเตรียมเอาไว้ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ดีไปละ เหมือนกับว่าเราไปซื้อยา ประจำบ้านสักชุดหนึ่ง เอามาไว้ที่บ้านจะเป็นยาแก้ปวดหัวปวดฟันปวดท้องอะไรก็แล้วแต่ละ ยาประจำบ้าน เราซื้อมา ที่เตรียมเอาไว้ เพื่อว่าเอาได้เกิดขึ้นในครอบครัวเราด้วยตัวเราเป็นอะไรขึ้นเราจะกินยาทันต่อเหตุการณ์ แต่ ถ้ามันเกิด เป็นไข้ได้ป่วยขึ้นมาที่ว่ามาแล้วก็ทันได้ทันต่อเหตุการณ์ได้ แต่ถ้าไม่ป่วยไม่เป็นอะไรล่ะ ไม่เสียหายอะไรดิคือเราเตรียมรับเอาไว้เตรียมการป้องกันเอาไว้นั่นเอง มันดีที่สุด มันไม่เสียหายการเตรียมตัวไว้ ยิ่งดี นี่เหมือนกัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่เราสมหวังเราก็ตามให้เตรียม รับเหตุการณ์ข้างหน้าเอาไว้ บางทีมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เพราะธรรมะอย่างอื่นมันประกาศทั่วโลกหนังสือพิมพ์ทั้งหมดเป็นตัวธรรมะ เขาบอกกล่าวธรรมะไว้ทักทุกวัน อ่านวันไหนมีวันนั้นทุกฉบับ ธรรมะหนังสือพิมพ์ดูกันเถอะในพวกเขาเอาของจริงมาพูดกัน ทำไมคนฆ่ากันทุกวันนะมันฆ่าเรื่องอะไร ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี ทำไมโลกทั้งหลายเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายกัน สับสนกันทุกวันเป็นเพราะอะไรนั่นคือธรรมะ ถ้าจะอ่านดูธรรมะจริงๆอ่านหนังสือพิมพ์ จะเห็นธรรมะก้อนโตก้อนใหญ่ เห็นของจริงด้วย เขาจะแสดงรูปภาพมาให้ดูด้วย ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีในภาพหนังสือพิมพ์นั่นคือตัวธรรมะของจริง หนังสือพิมพ์ที่เขาทำได้ดีที่สุดแต่ส่วนเราหนังสือพิมพ์นั่นแหละคือธรรมะ ส่วนธรรมะที่เราอ่านกันทุกวันของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นเราเป็นคำบอกกล่าว ไม่มีรูปประกอบ แต่ธรรมะหนังสือพิมพ์เขาไม่รูปประกอบให้ดู มันถูก เรื่องต่างๆเกิดขึ้นมีแต่คนผิดหวังก็มีความสมหวังมันมีน้อยนะ เรื่องต่างๆมีความขัดแย้งกัน ฆ่ากันตีกันต้นที่ฆ่าอะไรสารพัดสารเพในโลกอันนี้ เป็นเรื่องผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีถ้าเราดูเรามาประมวลมา ประมวลข่าวของเราต้องปวงมาที่นาเรือวาเนี่ยสิ่งทั้งหมดวันน้อยๆจะถึงคิวเรา คิวเราจะถึงวันไหน อีกสักวันหนึ่งขนาด สิ่งทั้งหลายต้องปวงจะถึงเราให้แน่ เป็นแน่นอนเลย ถึงเราไม่เป็นชาตินี้ก็ชาติหน้าขนาด ลักษณะอย่างนี้ไม่พ้นนะ นี่คือความทุกข์ของคนเรา ไม่มีอะไรสมหวัง100% ได้เราจะเตรียมรับความผิดหวังเอาไว้ ถ้าไม่เตรียมรับอย่างนี้เอาไว้นะน้ำตาเราจะออกมากกว่านี้ ถ้าเราวิธีเตรียมรับอย่างนี้แล้วนะน้ำตาจะประหยัดลงมันจะไม่ออกมาก ความทุกข์ก็จะไม่ทุกข์มากเพราะเราเตรียมรับเอาไว้แล้ว